สองแพรกมิตรภาพที่92ธงริ้วเรืองรองแดงเหลืองเรืองไสว สถานศึกษาแหล่งนี้ที่รวมใจ ดำรงไว้ซึ่งสัมพันธไมตรี วิชาการลือเรื่องเกรื่องปรา มารยาทงามเด่นเป็นศักดิ์ศรี สมัครสมานประสานรัก
โรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 4 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เครือข่ายพัฒนาคุณภาพท่าศาลา 3 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษาพุทธศักราช 2565 จำนวน 164 คน ผู้บริหารคือ นายสุธรรมนวลแป้น มีจำนวนครู 10 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน วิทยากรอิสลาม 1 คน และนักการภารโรง 1 คน
สภาพแวดล้อมสะอาดสะอาดดารดาษสวนป่าคุณค่าล้ำ
ในปีการศึกษา 2563 ทางโรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา มีโรงเรียนลูกข่ายทั้งสิ้น 8 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดสระประดิษฐ์ โรงเรียนวัดโมกขลาน โรงเรียนวัดยางทอง โรงเรียนวัดสโมสร โรงเรียนบ้านทุ่งชน โรงเรียนบ้านสะพานหัน โรงเรียนวัดพระอาจ และโรงเรียนวัดโคกเหล็ก ในระยะแรกมีการวางแผนด้านกายภาพของโรงเรียนให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อรองรับนักเรียนที่จะมาเรียนเพิ่มขึ้นในอนาคต และได้ลงนาม MOU กับโรงเรียนต่างๆในเครือข่ายทั้ง 8 โรงเรียน เพื่อร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพและให้ความช่วยเหลือกันทุกๆด้าน ต่อมาทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้อนุมัติงบประมาณมาให้จำนวน 350,000 บาท ทางโรงเรียนนำไปใช้พัฒนาตัวชี้วัดที่สามารถทำได้ก่อนเช่น การส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมผักยกแคร่ กิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning การเรียนรู้โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในระดับปฐมวัย ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานฐานวิจัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นอกจากนั้นยังจัดซื้อวัสดุประจำห้องต่างๆ เช่น ห้องสมุด อุปกรณ์พลศึกษา ปรับปรุงห้องโสตทัศนศึกษา 1. การพัฒนาครูให้มีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยจัดให้แก่ครูผู้สอนในเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ 9 โรงเรียน เมื่อวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 จำนวนผู้เข้ารับการพัฒนา 30 คน หลักสูตรการพัฒนา 2 วัน ทำให้ครูมีพัฒนาการและทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่ดีขึ้น 2. การอบรมพัฒนานักเรียนตามโครงการ English Camp สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้นักเรียนทุกโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 230 คน ใช้เวลาตามหลักสูตร 2 วัน ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีทักษะและเจตคติในวิชาภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น 3. การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อการส่งเสริมอาชีพ ด้วยกิจกรรมผักยกแคร่ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมอาชีพทางการเกษตร ฝึกให้นักเรียนเห็นคุณค่า ความสำคัญ และมีทักษะทางอาชีพ การปลูกผักสวนครัวอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มีความสะดวก ปลอดภัย และสามารถยึดเป็นอาชีพได้ ได้รับความสนใจจากนักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเป็นแหล่งการเรียนรู้การปลูกผักยกแคร่ในตำบลโพธิ์ทอง และละแวกใกล้เคียงอีกด้วย 4. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการสอนแบบโครงงาน โดยจัดให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น ชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จัดโครงงานฐานวิจัย ซึ่งเป็นการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ด้านการคิด การแก้ปัญหา ทักษะชีวิต และการสื่อสารที่ดีมาก นักเรียนสามารถทำโครงงานที่กลุ่มสนใจได้ด้วยตนเอง รู้จักคิด แก้ปัญหา และเสนอโครงงานได้ คาดว่าในอนาคตการเรียนรู้แบบโครงงานจะขยายผลสู่โรงเรียนในเครือข่ายต่อไป และสุดท้ายจะมีการนำเสนอผลงาน จำหน่าย และแสดงผลงานให้โรงเรียนอื่น ๆ และชุมชนได้ซื้อหาและเรียนรู้ต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอชิรยาอ่อนคง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 หนูชื่นชอบโรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 เพราะ 1. คุณครูที่นี่ทุกคนฝึกการปฏิบัติให้แก่นักเรียน ทั้งการทำโครงงาน การฝึกอาชีพ ผักยกแคร่ ได้แก้ปัญหา ได้คิด และสนุกสนานด้วยค่ะ 2. โรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด ปลอดภัย หนูมีความสุขที่ได้เรียนหนังสือที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ ศรีนาชาติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 ผมมาเรียนหนังสือที่บ้านสองแพรกตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้ว ผมชอบโรงเรียนนี้เพราะ 1. ครูเอาใจใส่การสอนดีมาก ฝึกนักเรียนรอบด้านทั้งสุขภาพ การเรียน และการสอนเป็นคนดีมีวินัย 2. โรงเรียนบ้านสองแพรกสวยงาม สะอาด ปลอดภัย มีที่เล่นกว้างขวาง ที่ทำกิจกรรมมากมาย ชอบเรียนหนังสือที่นี่ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ โรงเรียนได้ เข้าร่วมในโครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาแล้ว ทางโรงเรียนเองก็ได้พยายามที่จะ ดำเนินการให้เป็นไปตาม ตัวชี้วัดทั้ง 8 ตัวชี้วัด โดยเฉพาะตัวชี้วัดในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียน เราได้มีความตระหนักและก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ พยายามทำโรงเรียนให้เป็นบ้าน ที่มีความอบอุ่น และก็ให้นักเรียนที่มาอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ได้เรียนหนังสืออย่างมีความสุข เราให้บริการนักเรียนในทุกๆด้านอย่างครอบคลุม ในระบบการเรียนการสอนทางโรงเรียนก็พยายามที่จะปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เป็น Active Learning โดยการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ในระดับนักเรียนประถมวัยจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ให้นักเรียนได้ทำโครงงานกันทุกชั้นเรียนทุกคน ส่วนระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ก็ให้จัดกิจกรรมโครงงานฐานวิจัย ซึ่งคาดว่าเมื่อสิ้น ภาคเรียนนี้เราสามารถที่จะมีโครงงานนำเสนอต่อสายตาของท่านผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มากพอสมควรนะครับ ในด้านของการพัฒนาครูนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้พัฒนาครูผู้สอนภาษาอังกฤษให้มีทักษะในการใช้ภาษา เพื่อการสื่อสาร โดยเฉพาะในเครือข่ายเราก็ได้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคุณครูในเครือข่ายไปในวันนั้นทั้ง 8 โรงเรียน ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ทางโรงเรียนก็ได้จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาตั้งแต่ต้นปี และก็ผู้ปกครองมีความมั่นใจว่า เมื่อนักเรียนของเราจบการศึกษาจากบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 แล้ว ก็จะมีคุณภาพตรงตามที่โรงเรียนตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ก็ในส่วนต่อไปที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการก็คือพยายามที่จะ ดูแลพัฒนาเครือข่ายและโรงเรียนบ้านสองแพรกให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด ของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาต่อไปครับ สุดท้ายนี้กระผมในนามของคณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านสองแพรก ต้องขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร ที่อยู่ในบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 เอง หรือโรงเรียนในเครือข่าย ขอบคุณองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้ปกครอง ในชุมชนนี้ที่ได้มีส่วนในการ ผลักดันโรงเรียนให้มีความเจริญก้าวหน้า และก็มีคุณภาพตรงตามเป้าหมายที่พวกเราทุกคนต้องการ ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับ